สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ วันนี้ผมจะมา DIY ท่อ PVC ขนาด 2 นิ้ว 6 หุน 4 หุน เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เราก็ท่อ PVC ท่อใหญ่เรา เอาปากกาเมจิกวาดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดตามปากกาเมจิกที่เราวาดไปเลย ตอนตัดระวังความคมของใบเลื่อยด้วยนะครับ พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้แล้ว พอเราได้มาทรงนี้แล้ว เราก็นำไปเจาะรู ด้านบนกับด้านล่าง ผมก็ได้แล้ว1ชิ้นนะครับ ที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือช่าง ท่อ PVC ขนาด 6 หุน เราก็มาตัดแบบนี้ พอเราตัดได้ตรงนี้แล้ว เราก็ตัดขาดออกเลย ได้แล้ว1อัน อุปกรณ์เก็บเครื่องมือช่างนะครับ เราก็ตัดแบบนี้อีก1อัน พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้แล้ว เราก็มาตัดตรงกลาง ตัดตรงกลางขาดออกเลย เราก็ได้ที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือช่างอีกอันนึงแล้วนะครับ ส่วนอีกอันนึง เราตัดขาดออกตรงกลมๆเลย เราก็เลยขาดออกให้ได้กลมๆแบบนี้เลย1อัน เราก็ได้3อันแล้ว ท่อ PVC ขนาด4หุน อันนี้ผมจะตัดทำเป็นที่เก็บไขควง เราก็ตัดให้เหมือนกันได้แบบนี้เลย ผมก็ได้ที่เก็บไขควงแล้ว แล้วก็ท่อ2นิ้วมาวัด ให้ได้ขนาด3นิ้ว พอเราได้ขนาด3นิ้ว เราก็มาเลื่อยออกเลย พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้แล้ว เราก็มาตัดอีกอันนึงเพื่อทำเป็นที่เก็บค้อน พอเราเลื่อยขาดออกได้แบบนี้แล้ว ทั้งสองอัน เราก็นำอันนี้1นิ้วเอาไปเจาะรู อัน3นิ้วเรามาตัดต่อนะครับ เพราะผมจะใช้ทำเป็นที่เก็บ น้ำยากระป๋องโซเนก เราก็มาตัดขาดออกแบบนี้เลย ตัดตามที่เราวาดไว้เลย
หนึ่งสองสาม
พอเราลน ท่อ PVC เรา ขนาด2นิ้ว เราร้อนแล้ว เราก็มาดัดท่อ PVC เราออกแบบนี้ เราก็ทิ้งไว้ ให้ท่อ PVC เราเย็นตัว เราก็มาเลื่อยท่อ PVC เราขนาด6หุน พอเราเลื่อยขาดได้แบบนี้ เราก็มาตัด ให้ขาดออกเลย พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้แล้ว เราก็นำท่อ PVC เรา ไปลนไฟ เราก็ท่อ PVC เรามาลนไฟ พอท่อ PVC เราอ่อนตัว เราก็ดัดท่อ PVC เราเป็นรูปตะขอนะครับ ตอนนี้ท่อ PVC เราก็อ่อนตัวแล้วเราก็ดัดเลย ดัดขึ้นในรูปตะขอแบบนี้ เราได้รูปตะขอแบบนี้แล้วเราก็มาเจาะรู เข้าไปแบบนี้ นี่เราก็เจาะรูเหมือนกัน ได้แบบนี้ อันนี้เราก็เจาะเหมือนกัน อันนี้เราก็เจาะรูเหมือนกัน เราเจาะรู เหมือนกันทั้งหมด พอเราเจาะได้แล้ว เราก็นำไปติดตั้งกันเลย อันนี้ก็แน่นแล้วนะครับ อันนี้ เราก็นำอุปกรณ์ เครื่องมือเรามาติดตั้งใช้งานได้เลยครับ ทีนี้เราก็นำกุญแจแหวนเรา มาใส่ได้เลยครับ อุปกรณ์เครื่องมือเรา เราจะเก็บกุญแจแหวนแล้วก็เก็บแบบนี้ได้ครับ เราจะเก็บไขควง แล้วก็เก็บเข้าไปแบบนี้ได้เลย เราจะเก็บกุญแจแหวน ที่เป็นแหวนทั้งคู่ เราจะเก็บค้อน แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เราจะเก็บตะไบแล้วก็เอาใส่เข้าไป เราจะเก็บน้ำยาโซนิก แล้วก็เก็บเข้าไปได้เลยครับ เราจะเก็บครีมแล้วก็เก็บได้เลย ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ